สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก บี วาย ดี ซีล ไฟว์ ลีกสอง Match Day ที่ สอง ครับ ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก วันนี้เป็นการเจอกันของเจ้าบ้านจันทบุรี เอฟ ซี รับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดครับ โดยวันนี้มีคุณชูศักดิ์วงทองดี แล้วก็ผมสุภเลิกศรีทองเขียวรับหน้าที่เป็นทีมงานผู้บรรยายครับ เริ่มคิกออฟครับ เกมในครึ่งแรกครับ ไทยลีก บี วาย ดี ซีล ไฟว์ ลีกสอง ครับ เกมระหว่างจันทบุรี เอฟ ซี กับพัทยายูไนเต็ด เกมในครึ่งแรก ลุยกันลุยลุยกันเลยครับ
สำหรับอนุชิตมาเติมแดนกลางให้กับทางจันทบุรีในปีนี้นะครับ
บอลอยู่ฝั่งขวาครับอเบเลโดเปิดมาเสาไกลแล้วก็ยิงโอ้โห ยิงโดนไม่ดีครับแหมลูกยิงของมารันยาว เลือกยิงเองแต่ว่าต้องตะปบออกแรงเซฟได้เลยครับสำหรับทางสุภวัฒน์ครับทุบบอลออกข้างไปเอาออกหลังไปครับได้เป็นลูกเตะมุมครับสำหรับทาง พัทยาครับ
เนี่ยครับประสบการณ์ของสุภวัฒน์ก็ต้องยอมรับครับ ถ้าลูกลักษณะแบบนี้นี่ปฏิกิริยาของเขายังไงก็เอาอยู่นะครับ โอ้แต่ยิงได้ดีครับน้ำหนักทิศทางถือว่าใช้ได้เลยครับ
ลูกทุ่มครับ ทุ่มอีกครั้งตรงกลาง แต่งให้เพื่อนเอเลียสยิงเสาแรกโอ้โหต้องออกแรงเซฟได้ซ้ำข่าวนี้บอลผ่านหน้าประตูแล้วก็ยิงโดยเอเลียสจะติดเซฟสุภวัฒน์ครับโอ้โห สองจังหวะเน้นๆครับ
เนี่ยครับ มาดูจังหวะยิงถือว่าเต็มข้อเลยครับกดเรียกของทางเอเลียส แล้วก็ปฏิกิริยาของสุวัฒน์เซฟได้จังหวะแรกจังหวะที่สองก็เซฟด้วยขาครับบอลกำลังจะเข้าไปแล้วครับเนี่ย
ฝากมาตรงกลางครับกุสตาโวฝากมาพื้นที่ว่างควบมาแล้วครับวชิรันบันเดาบันเดาทันด้วยข้างในมีเปรโดบรันเดาเลี้ยงแล้วก็ดีดเข้าในยังติดไคโอเก็บจังหวะสองแต่งคืนมาที่กุสตาโวเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ พัทยายูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับจากลูกยิงของกุสตาโวเอพริส
ย้อนดูจังหวะปาดไซด์ก้อยมาก่อนนะครับ ทางวอชิงตันนะครับแล้วบอลมันทะลักกับจังหวะสองนี่มาเข้าทางของกุสตาโวสับไกลด้วยซ้ายเลยครับโอ้เสียบเสาเข้าไป
เปิดไปเสาไกลโดดเดี่ยวผู้สินไม่ว่าอะไรแล้วบอลออกหลังไปเลยครับ ฟ้องอะไรครับสำหรับทาง วันเดอร์ลุยส์ครับปักแน่ครับแต่ว่ามันแหมมัน
โอ้เจตนาเล็งไปที่วันเดอร์หลุยเลยครับ
ฟ้อง
รูปร่างแกก็สูงใหญ่แต่ แม่เสียหลักล้มง่ายไปหน่อย
เนี่ยแหละครับเช็คจุดโทษครับ
มีเสียวเหมือนกันครับแฟนๆของ พัทยาตอนนี้ อืมภาพมาแล้ว
นี่ผลักกับผลักแน่ครับ
จะออกหน้าไหนดี
โอ้โห ได้ครับจุดโทษครับ
โอ้ยใส่หัวเลยครับกรวิทย์
จะพาจันทบุรีกลับสู่เกมได้หรือเปล่าครับซอยเท้าย่องแล้วก็วิ่งมาแปรเรียบร้อยครับ ตามดีเสมอได้สำเร็จครับจันทบุรีหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากวันเดอร์ลุยส์
โอ้ยิงไปถือว่าหลอกขาดเลยครับเล่นเอาชมพัฒน์นั้นหลงไปคนละทางเลย แล้วก็ย้ายไปค้าแข้งในลีกของอินเดียเนี่ยครับยิงเข้าไปทางซ้ายของ ชมพัฒน์เลยครับโอ้โห ขวาลมไปครับเนี่ยครับยิงแบบนิ่มๆเลย
พัทยาแต่บวกประตูที่สองเพิ่มไม่ได้ก็โดนลงโทษอ้าวมาที่เพรโดเพรโดพักแล้วก็ไหลคืนยิงเรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับกุสตาโวเจ้าเก่าครับ
โอ้โหหายจากจอไปนานครับโผล่มาแล้วยิงเข้าไปเลยครับกุสตาโว นี่ครับทิ้งยาวมา แล้วหม่งเช็ดมาเข้าทางของเปโด แต่คืนครับมีกุสตาโวนั้นขอบอลอยู่แล้วก็ยิงเข้าไป
บอลเปลี่ยนออกมาซ้ายครับ เจสดามีเพื่อนวิ่งทำทางจ่ายไปที่มารันยาวแต่ดีมารันยาวได้เหนียวไหมมารันยาวจับพิงไปเองพยายามจะฟ้องแฮนด์บอลไม่เป็นไรครับบี วี อาร์ อยู่ไปลุยต่ออาเบเรโดอาเบเรโดเลือกยิงตกพื้นแล้วก็รับไปได้ครับแฮ่ชมพัฒน์
นี่ครับเดี๋ยวดูครับ แฮนด์บอลหรือเปล่า <laughs> โอ้เหลี่ยมนี้มองไม่ชัดครับ
นี่นะครับเช็คจุดโทษครับ
เช็คจุดโทษแบบนี้นะครับ แล้วก็เช็คนานด้วย แต่อันนี้ไม่ได้นะครับ
ทุ่มครับ ได้หยอดเข้ามาแล้วก็ได้ควิดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับจันทบุรีจากณัฐวุฒิสุขสุ่มครับ
โอ้โหเนี่ยแหละครับ super sub ครับณัฐวุฒิสุขสุ่มประกอบไม่ดีครับเกมรับของพัทยา สมาธิหลุดครับเนี่ยครับเปิดเข้ามาแล้วได้โขกแบบเน้นๆเลยครับ
แล้วก็ผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลา เก้าสิบ นาทีครับจันทบุรีเปิดบ้านเสมอกับพัทยายูไนเต็ดไปสุดมันครับสองประตูต่อสองครับหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีแล้วก็ผมสุภเลิกษ์ศรีทองเขียวต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วก็จบเกมมีไฮไลท์ได้แฟนให้แฟนฟุตบอลได้รับชมกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ